ไปเรื่อยๆแต่อันนี้ได้คำตอบแน่ครับ
อะไรครับ
เพราะตอนนี้ล่าสุดไอ้นี่สะเทือนวงการเกมมากเลยนะฮะสำหรับใครที่เป็นแฟนสมัยก่อนเราจะได้ยินคน
อืม
บอกว่า เฮ้ยไปเล่นฮอน
อ่า
จำได้ไหมคุณจำฮอนได้ไหม
โอ้โหมันเป็นเกม MOBA ยุคบุกเบิกที่ผมเปิดโลกเข้าไปในวงการเกมนั้นเลยนะ
ไม่ ไอ้ที่ขายอยู่ตามร้านของชำมา3 เป็น 2 บาทอ่ะ
เออส่งฮอนคูไป
เออ
เออว่ายังไงอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ลูกไม่ใช่สิ <laughs> ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
เกม
ฮอน H H O N H O N ฮอน
เออ
นะหรือชื่อเต็มๆนะที่เราจะรู้จักกัน คนปกติเรียกฮอนเรียกย่อๆแต่ชื่อเต็มมันคือ
ใช่
Heroes of Newerth
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
นะครับล่าสุด มันมีสัญญาณอะไรบางอย่าง
โอ้สัญญาณไกลมากเลยครับตั้งแต่ปีใหม่แล้ว
ใช่ส่งสัญญาณบอกว่าเฮ้ยไม่แน่อาจจะกลับมา <laughs> เพราะเพจล่าสุดมันอัปเดตว่า
อืม
Happy New Year ในเพจ
เนี่ยอย่างนี้เลยอ่ะ
ดีๆเพจก็อัปเดตแล้วมีบอก Happy New Year เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรกันล่ะเนี่ยนะครับเกม MOBA ชื่อดังในอดีตนะฮะอย่าง
อืม
Heroes of Newerth นะฮะหรือ HoN ที่เราเรียกกันเนี่ยนะครับกำลังสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เพจ
ครับ
Facebook อย่างเป็นทางการของเกมทั้งในระดับโลกและประเทศไทยเนี่ยกลับมาเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งเอาจริงๆมันก็ตั้งแต่ปีใหม่ปีนี้เลย1
อืม
มกราเนี่ยนะครับเพจ
อ่า
นะครับ Heroes of Newerth เนี่ยได้โพสต์ข้อความ Happy New Year New พิมพ์ใหญ่หมดเนี่ย นะครับ Happy New เน้น New ด้วยนะ New Year นัยยะอะไร
แฝงนัยยะ อะไรเนี่ย
something ซึ่งเป็นอัปเดตครั้งแรกในรอบหลายปีครับต่อมาเพจก็ได้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นโลโก้เกมในรูปแบบเงาสีดำ
ยะอะไร
และโพสต์ภาพ
อ่า
ให้คุณเนี่ยไข่ เจ้าไข่ปริศนาฟองนี้ด้วย
เนี่ยขายลาวาอันเนี้ย
เฮ้ยเพจอะไรมีไข่ใบหนึ่งโผล่ขึ้นมา
เฮ้ย <laughs> ไม่ใช่
นะครับไม่อธิบายอะไรเพิ่มด้วย
เออ
นะครับทำให้แฟนๆต่างคาดเดาว่าเฮ้ย กลับมาปะวะ
นั่นน่ะสิผมยังสงสัยเลยเนี่ยเกมจะมากลับมาหรือเปล่า
ในขณะเดียวกันครับอย่าว่าอย่างนั้นเลยเพจ
เออ
Garena HoN Thailand อย่างประเทศบ้านเราซึ่งเคยปิดตัวไปในปี 2022 ก็กลับมาออนไลน์อีกครั้งในช่วงเวลาเดียวกัน
เออนะเออแต่ขอแวะแป๊บนึงนะ ไอ้ที่เขาบอกไอ้ที่เขาโพสต์รูปโพสต์นั่นอะไรมาผมก็มีการตีความส่วนหนึ่งนะว่าเฮ้ยจะมีเวอร์ชันมือถือหรือเปล่า
เอ้ย
ปรากฏว่าไอ้เพจโลกอ่ะเขาเอาอันนี้ขึ้นมา
ไม่เอาแอปมือถือ
<laughs> ก็คือไม่มี บ่งบอกบ่งบอกเป็นนัยยะว่าฉันไม่มีแอปมือถือแน่ๆเล่นคอมเหมือนเดิมนะทุกคนนะ <laughs> เออ
เอ๊ดี
อ่ะ
นะเขาประมาณว่าเล่น HoN มันก็ต้องเล่นผ่านมือเล่นผ่านคอมดีวะใช่ไหม
ใช่กดคอมมันกว่าเนี่ยใช่ไหม
กดคอมมันกว่ากดมือถือมัน portable ก็จริงแต่มันไม่ได้ feel มันไม่ได้
ใช่
feel แหกปากโอ้ย
อ่ะมันถ้ากดมือถือจริงมันก็จะเหมือน ROV ไหมล่ะ
ใช่
เออ
คล้ายๆกันนะแต่อย่างไรก็ตามครับยังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการกลับมาเปิดให้บริการนะ
นะ
แฟนๆก็ต้องรอติดตามความเคลื่อนไหวกลับ
อืม
มาอย่างใกล้ชิดแล้วกันก็ติดตามผ่านเพจนะเพจ Original เพจต้นทางนะฝั่งอเมริกาเลยก็ดีหรือจะติดตามผ่านทางบ้านเราก็ได้
อืม อ่า เออ
นะครับก็เชื่อว่าฝั่งบ้านเราก็น่าจะอัปเดตตามเขาแหละถ้าเกมกลับมาจริงนะ
เอะ อ่าครับเอความน่าสนใจคือเอ Garena เนี่ย Garena เท่ๆเลยเนี่ย เออ
นะเพจ Garena แท้ไม่ใช่เพจแฟนคลับไม่ใช่เพจอะไรด้วยอัปเดตเองอัปเดตก่อนด้วย
ใช่ แสดงว่า HoN เนี่ยกลับมาสู่อ้อมอก Garena อีกรอบหนึ่ง ในรอบ3 ปี
ในรอบนานไหมอ่ะคุณล่าสุดคุณเล่นเมื่อไหร่ฮอนอ่ะ
โอ้โห ผมห่างจากเกมนี้นานมากเลยนะ2015 16ก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วอะเออ แต่ว่าเว้นไปนานแต่ก็ตามข่าวเรื่อยๆนะครับเกมเพิ่งปิดไปเมื่อกัน
นะ
ปี2022อ่า
ก็ไม่ได้นาน ไม่ได้ปิด
ใช่ ก็
นะ
ก็เซิร์ฟแท้ปิดแต่ว่าชุมชนคนที่ยังติดค้างกับเกมนี้อยู่ก็ยังเปิดเซิร์ฟไว้เล่นเอง
ก็ยังเปิดเซิร์ฟเล่นกันต่อ
เออแต่ไม่ใช่ของทางการอ่ะแต่เปิดเซิร์ฟเล่นเอง แต่ทีเนี้ยแล้วพออันนี้กลับไปเนี่ยคนก็แบบว่าเลิ่กลั่กกันเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้ที่ฉัน
นะ
save เอาไว้2 ปีครึ่งมันจะยังอยู่ปะวะ
ไอตัว
อ่ะ
Save Data อะไรของเราเนี่ยจะยังอยู่ไหม
ใช่ ฮีโร่ที่ฉันมีอยู่ฉันอุตส่าห์เสียตังค์ฉันอุตส่าห์ซื้อสลิป
ซื้อ skin ซื้อนู่นนี่นั่นมาเยอะ
ฉันอุตส่าห์วิ่งไปเซเว่นซื้อสลิป TrueMoney 500 บาทแล้ววิ่งกลับไปที่บ้าน
โอ้ ตีนกาขึ้นอีกแล้ว
<laughs> หรือไม่ก็
เก่ามาก
ยุคสมัยบัตรเงินสด
ฮะ โอ้ตายห่า นะเนี่ยคลาสสิกทั้งนั้นเลยเนี่ยจะกลับมาไหมเดี๋ยวรอดูกันละกัน